สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องเรื่องเล่าก่อนนอนโดยแมวลายหมายเลขเจ็ดค่ะ หญิงสาวเจ้าของเรื่องที่แมวลายจะเล่าวันนี้ คือองค์หญิงผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีมองโกลที่เต็มไปด้วยนักรบค่ะ ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คูตุลุนถือกำเนิดขึ้นณดินแดนแห่งทุ่งหญ้าสเตปที่ราบสูงและท้องฟ้ากว้าง แผ่นดินมองโกล คูตุลุนเป็นธิดาแห่งท่านข่านไคดู องค์หญิงคูตุลุนมีศักดิ์เป็นเหลนของเจงกิสข่านผู้ยิ่งใหญ่ และพระองค์ก็เติบโตมาอย่างแข็งแกร่ง ราวกับ ดี เอ็น เอ ความแข็งแกร่งของท่านข่านและนักรบมองโกลอัดแน่นเต็มร่างของนาง แต่จะว่าไปการเกิดเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียว ท่ามกลางพี่น้องชายล้วน สิบสี่ คน ถ้าไม่แกร่งจริง ก็คงจะบอบบางกลายเป็นไข่ในหินไปเลย คูตุลุนมีสมญานามว่าจันกระจ่างหรือแสงจันทรา และเธองดงามสมชื่อ งดงามในร่างกายสูงใหญ่ไหล่กว้าง สมกับเป็นเจ้าหญิงนักรบ ในช่วงวัยที่องค์หญิงคูตุลุนอายุราว ยี่สิบ ปี พระบิดาของพระนาง ท่านข่านไคดู กลายเป็นผู้ปกครองผู้ทรงอำนาจที่สุดในเอเชียกลาง ปกครองดินแดนตั้งแต่ภาคตะวันตกของมองโกเลีย ไปจนถึงแม่น้ำอามูดายา และจากที่ราบไซบีเรียตอนกลาง ไปจนถึงอินเดีย ท่านข่านไคดูยังมีความสัมพันธ์อันดีกับมองโกลที่ปกครองเปอร์เซียณขณะนั้นด้วย ในขณะเดียวกันก็ทรงขัดแย้งกับกุบไลข่านและราชวงศ์หยวนซึ่งปกครองแผ่นดินจีนกลาง โดยเหตุผลที่ว่ากุบไลข่านอยากให้ชาวมองโกลปรับตัวให้ดูรุ่มรวยวัฒนธรรมแบบชาวจีน หลังจากพระองค์สถาปนาขึ้นเป็นฮ่องเต้ราชวงศ์หยวน แต่ข่านไคดูยึดมั่นในวิถีดั้งเดิมของชาวมองโกล วิถีของชนเผ่าเร่ร่อน และไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงความขัดแย้งถึงจุดแตกหัก เมื่อท่านข่านไคดูปฏิเสธที่จะสวามิภักดิ์ต่อกุบไลข่านอีกต่อไป จนเกิดเป็นสงครามยืดเยื้อยาวนานกว่า สามสิบ ปี ว่ากันว่าท่านข่านไคดูและองค์หญิงคูตุลุน สองพ่อลูก คือคู่ต่อสู้ที่กุบไลข่านไม่เคยพิชิตได้ คูตุลุนถูกเลี้ยงดูมาอย่างเช่นเด็กหญิงมองโกลถูกเลี้ยงดูตั้งแต่เด็ก คือพออายุได้ สองถึงสาม ขวบเด็กมองโกก็เริ่มหัดขี่ม้า ตามมาด้วยยิงธนู มวยปล้ำ และทุกอย่างที่ต้องใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ได้ ท่ามกลางทุ่งหญ้า สภาพอากาศโหดร้าย และสนามรบ คูตุลุนเชี่ยวชาญศาสตร์การต่อสู้ทุกด้าน นอกจากองค์หญิงจะเป็นที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์การรบให้แก่พระบิดาและกองทัพแล้ว พระองค์ยังร่วมรบไปกับกองทัพ เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับพระบิดา และนิยมในการต่อสู้ระยะประชิด และการรบแบบกองโจร มาโกโปโลนักสำรวจพ่อค้าและนักเขียนชาวเวนิส บรรยายถึงองค์หญิงคูตุลุนไว้ว่า ไม่ใช่ว่านักรบในกองทัพของข่านไคดูจะต่อสู้ได้เหมือนคูตุลุน ในบางครั้ง นางจะพุ่งตัวจากที่อยู่ข้างกายพระบิดา ทะยานเข้าไปสู่กองทัพศัตรู จับตัวข้าศึกไว้อย่างช่ำชอง เหมือนเหยี่ยวที่โฉบนก แล้วแบกร่างข้าศึกนั้นมาถวายเบื้องหน้าพระบิดา ภาพที่บรรยายนี้เขย่าขวัญกำลังใจข้าศึกที่มองเห็นยิ่งนัก เชื่อกันว่านี่คือหนึ่งในกลยุทธ์การทำศึกขององค์หญิงคูตุลุน ในสนามรบ องค์หญิงคูตุลุนยังมีม้าศึกคู่ใจที่ร่ำลือกันว่าฝีเท้าของมันเหนือกว่าม้าทุกตัว เชื่อกันว่านี่คือของขวัญจากสวรรค์ และองค์หญิงคูตุลุนคือนักรบที่ม้าตัวนี้เป็นผู้เลือก แต่ถึงจะรับหน้าที่เป็นนักรบหญิงผู้แกร่งกล้าเพียงใด พระบิดาและพระมารดาขององค์หญิงก็อยากให้ธิดาเป็นฝั่งเป็นฝาสักที แล้วองค์หญิงผู้เป็นตัวของตัวเองคิดเห็นอย่างไรกับพระประสงค์ของพระบิดา องค์หญิงคูตุลุนส่งเซเยสค่ะ แต่งก็ได้ แต่ชายคนนั้นจะต้องเอาชนะพระองค์ได้ในการแข่งขันมวยปล้ำ แล้วจะมาแข่งฟรีๆก็ไม่ได้นะ ถ้าแพ้ก็จ่ายมาซะดีๆ เป็นม้าหนึ่งร้อยตัว ตรงนี้บางข้อมูลบอกว่าสิบตัว แต่แมวลายคิดเองเออเองว่าน่าจะหนึ่งร้อยตัว เพราะคนที่ร่วมแข่งขันส่วนใหญ่ก็คนใหญ่คนโตของเผ่าทั้งนั้น เดิมพันก็น่าจะสูงหน่อย บรรดาองค์ชายผู้ปกครองเผ่าต่างๆ ต่างก็อยากจะลงศึกครั้งนี้ การเป็นคู่ครองของเจ้าหญิงคูตุลุนไม่ใช่แค่ได้ครอบครององค์หญิงผู้งดงามเท่านั้น แต่ยังหมายถึงอำนาจขององค์หญิงและท่านข่านไคดูด้วย แล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไร ผลประกอบการ เอ้ย ผลลัพธ์ของการประลองคือองค์หญิงคูตุลุนส่งได้ม้ามาครอบครองอีกกว่าหนึ่งหมื่นตัว จากผู้ที่หาญกล้าแข่งมวยปล้ำกับพระองค์ ไม่มีใครเอาชนะพระองค์ได้ จากบันทึกของมาโกโปโลบรรยายถึงคูตุลุนว่า งดงามยิ่งนัก แต่ก็แข็งแกร่งและอาจหาญจนไม่มีชายใดในอาณาจักรของพระบิดาพระองค์ เอาชนะความแข็งแกร่งของพระองค์ได้ มาโกโปโลยังบันทึกไว้ด้วยอีกว่ามีองค์ชายผู้มั่งคั่งจากอาณาจักรใกล้เคียงมาร่วมแข่งขันด้วย องค์ชายเสด็จมาพร้อมขบวนผู้รับใช้มากมายและเหล่าม้าที่ทั้งสวยงามและแข็งแรงที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยพบเห็น องค์ชายวัยยี่สิบต้นๆรูปงามที่สุดจนหลายคนอ้าปากค้างเมื่อมองเห็น ทุกคนโน้มน้าวองค์หญิงคูตุลุนว่าคนนี้เนี่ยแหละคือว่าที่พระสวามีขององค์หญิงคูตุลุน เมื่อกำหนดการประลองถูกประกาศออกไปข่าวลือก็แพร่สะพัดไปทั่วว่าเนี่ยละคนที่ใช่ องค์ชายทรงเดิมพันครั้งนี้ด้วยม้าถึงหนึ่งพันตัวนับได้ว่าทรงเป็นองค์ชายสายเป ในวันประลองผู้คนมากมายจากทั่วทิศมารวมตัวกันเพื่อชมการประลองครั้งนี้รวมทั้งมาโกโปโลด้วย ในสนามประลองคูตูลุนและองค์ชายล็อกแขนกันและกันและเริ่มการต่อสู้มวยปล้ำ ทั้งคู่ต่อสู้อย่างที่เรียกได้ว่าไม่เคยมีชายคนใดรับมือกับคูตูลุนได้นานขนาดนี้ ฝูงชนเริ่มโห่ร้องและส่งเสียงเชียร์องค์ชายสายเปอย่างเต็มที่ แล้วทันใดนั้นคูตูลุนก็ได้เปรียบและจับองค์ชายกระแทกลงพื้น นับว่านี่คือจุดจบของสายเปค่ะ เสียงเชียร์เงียบลงทันทีเห็นได้ชัดว่าผู้คนผิดหวังณขณะนั้นทุกคนคิดแล้วว่าองค์หญิงคูตูลุนคงจะต้องการเป็นโสดไปตลอดกาล ซึ่งก็อาจจะเป็นเช่นนั้นค่ะถ้าหากว่าการเป็นโสดของพระองค์จะไม่ก่อให้เกิดข่าวลืออันเลวร้าย เชื่อกันว่าข่าวลือนี้ถูกปล่อยจากศัตรูของท่านข่านไคดูโดยมุ่งให้ข่าวลือนี้สั่นคลอนอำนาจของท่านข่านไคดูและสร้างความมัวหมองให้องค์หญิงคูตูลุนซึ่งทรงเป็นที่เคารพรักของทหารมองโกล ข่าวลือที่ว่าคือการกล่าวหาว่าที่องค์หญิงคูตูลุนไม่แต่งงานก็เพราะพระองค์ทรงมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับท่านข่านไคดูพระบิดาของพระองค์เอง ไม่มีหนทางดับข่าวลือนี้วิธีอื่นที่ดีไปกว่าการที่องค์หญิงคูตูลุนจะอภิเษกสมรสสักที แล้วเจ้าบ่าวคือใคร ต้องเอาชนะองค์หญิงในการประลองมวยปล้ำหรือเปล่า ว่าที่คำถามเรื่องมวยปล้ำก่อน คำตอบคือไม่ค่ะยังไม่มีผู้ใดชนะองค์หญิงได้ในสังเวียนมวยปล้ำส่วนองค์หญิงคูตูลุนสมรสกับใครมีเรื่องเล่าหลายเวอร์ชั่นค่ะ Rashid-al-Din_Hamadani ผู้ซึ่งเป็นทั้งแพทย์ รัฐบุรุษ นักเขียน และนักประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิข่านอิว ซึ่งจักรวรรดิข่านอิวก็คือรัฐข่านทางตะวันตกเฉียงใต้ ที่แตกออกมาจากจักรวรรดิมองโกค่ะ พื้นที่ของจักรวรรดิข่านอิว กินพื้นที่ส่วนหนึ่งของประเทศอิหร่าน อาเซอร์ไบจาน และตุรกี ไปจนถึงอิรัก ซีเรีย อาร์เมเนีย จอร์เจีย อัฟกานิสถาน เติร์กเมนิสถาน ปากีสถาน และทาจิกิสถานบางส่วน Rashid-al-Din บันทึกไว้ว่า องค์หญิงคูตุลุนทรงสมรสกับกาซาน ท่านข่านแห่งจักรวรรดิข่านอิว ผู้ซึ่งมีชายาหลายพระองค์ รวมถึงมีองค์หญิงขั้วขั้วเจิน แห่งราชวงศ์หยวน หลานสาวของกุบไลข่าน เป็นพระอัครมเหสี เวอร์ชันนี้น่าจะใกล้เคียงความจริงที่สุด เพราะเป็นบันทึกจากผู้ที่ท่านข่านกาซานแห่งจักรวรรดิข่านอิว ทรงแต่งตั้งให้เป็นราชมนตรี และรับหน้าที่บันทึกพงศาวดารแห่งจักรวรรดิข่านอิว แต่เวอร์ชั่นที่แมวลายชอบที่สุด เป็นคนละเรื่องค่ะ และเจ้าบ่าวขององค์หญิงคูตุลุนไม่ใช่ท่านข่าน แต่เป็นนักโทษประหารจากความผิดฐานลอบปลงพระชนท่านข่านไคดู พระบิดาขององค์หญิง ว่ากันว่าชายผู้นั้นมีนามว่า อัปตะกุล อัปตะกุล เป็นทหารชั้นยอดจากเมืองอื่นที่กุบไลข่านว่าจ้างให้ลอบสังหารท่านข่านไคดู แต่ถูกองครักษ์ของท่านข่านจับตัวได้ซะก่อน ก่อนที่จะทำงานสำเร็จ โทษที่อัปตากูลจะได้รับคือโทษประหารโดยการตัดศีรษะ มารดาของอัปตากูลทราบข่าวนี้จึงเข้าเฝ้าท่านข่าน และอ้อนวอนขอให้นางเป็นคนรับโทษตายนี้เอง แทนบุตรชาย และท่านข่านก็ตอบตกลง อัปตากูลไม่ยอมให้แม่เสียสละ และต้องการรับโทษในสิ่งที่เขาทำเยี่ยงชายชาตรี แม่ลูกผลัดกันเสียสละอยู่ต่อหน้าท่านข่าน จนท่านข่านอภัยโทษให้ เพราะประทับใจในความรักของมารดา และการเผชิญชะตากรรมเยี่ยงชายชาตรีของอัปตากุล แถมท่านข่านยังให้อัปตากุลมาเป็นทหารในกองทัพ จนเมื่ออัปตากุลได้รับบาดเจ็บจากการศึก ก็เป็นจังหวะที่องค์หญิงคูตุลุนได้พบกับเขา และตกหลุมรักนายทหารคนนี้ จนได้เสกสมรสกัน อีกเรื่องเล่าคือในที่สุดแล้วองค์หญิงคูตุลุนไม่ได้แต่งงานไปจนวันตาย ไม่ว่าจะได้แต่งงานหรือไม่ได้แต่งงาน แต่องค์หญิงยังคงรับหน้าที่ในกองทัพเช่นเดิม จนปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง ท่านข่านไคดูสิ้นพระชน กล่าวกันว่าพระองค์ทรงต้องการแต่งตั้งบุตรสาวที่พระองค์รักที่สุด และรบเคียงบ่าเคียงไหล่มาในสนามรบ ขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ แต่ถึงอย่างไรก็แต่งตั้งไม่ได้ เพราะเกิดความขัดแย้งอย่างหนักจากฝั่งญาติของบุตรชายทั้ง สิบสี่ คน ถึงแม้กฎการให้ขึ้นเป็นผู้นำของมองโกล จะไม่ใช่การให้บุตรชายคนโตรับหน้าที่ แต่จะมอบบัลลังก์ให้แก่ผู้ซึ่งแข็งแกร่งที่สุด ท้ายสุดแล้วองค์หญิงคูตุลุนไม่ได้ขึ้นครองราชย์ แต่ก็ด้วยเงื่อนไขที่ว่าองค์หญิงจะรับหน้าที่คุมกองทัพเป็นแม่ทัพใหญ่ ซึ่งพระองค์ทรงพอพระทัยที่จะใช้ชีวิตในสนามรบ ในกองทัพมากกว่าบัญชาการอยู่ในราชวัง เพียงห้าปีหลังการสวรรคตของท่านข่านไคดู ปี หนึ่งพันสามร้อยหก องค์หญิงคูตุลุนก็สิ้นพระชน ไม่แน่ชัดว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนในสนามรบ จากฝีมือของข้าศึก หรือถูกลอบปลงพระชน ด้วยฝีมือของเหล่าพี่น้องที่ยังคงขัดแย้งกันมาตลอด หลังท่านข่านไคดูสิ้นพระชน เรื่องราวขององค์หญิงคูตุลุนเป็นแรงบันดาลใจแก่งานศิลปะของยุโรปหลายชิ้นค่ะ หนึ่งในนั้นคือตุรันโด บทละครโดยท่านเขาคาร์โลกอตซี่ ซึ่งก็น่าจะนำเค้าโครงมาจากหนังสือชุดพันหนึ่งวัน โดยผู้ประพันธ์ชาวฝรั่งเศส ฟรองซัวเปติส เดอลาครัว บทละครนี้ยังได้นำไปปรับแสดงเป็นโอเปร่าด้วยค่ะ การแสดงโอเปร่าของจาโกโม ปุชินี คีตกวีชาวอิตาเลียน ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในคีตกวีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และทุกวันนี้หลังการแข่งขันมวยปล้ำของชาวมองโกลสิ้นสุดในแต่ละนัด ผู้ชนะการแข่งขันจะยืดแขนของเขาออกจนเห็นแผ่นอก แล้วค่อยๆโบกแขนของพวกเขา พร้อมชูขึ้นสู่อากาศ ดูคล้ายนกกางปีก สำหรับผู้ชนะแล้วนี่คือระบำแห่งชัยชนะ และยังเป็นการสดุดดีแก่นักมวยปล้ำหญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มองโกเลีย องค์หญิงคูตุลุน เรื่องเล่าขององค์หญิงคูตุลุนจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ส่วน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ